กิจกรรมส่วนมนต์ของเพียนพระพิตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวดลิธิเดชสุภิรยทอหนึ่งเก้าสีครั้งที่2ี่วันที่8ปธันวาควมสองพันหนร้อยสิ วันนี้เป็นครั้งที่29ตรงกับวันที่8ธันวาคมพุทธศักราช2568ัิข้าพเจ้านายดิจสบาจิตขอเป็นวาจาสาวายพุทธมนต์ถวายความรู้แบูชาธรมบูชาต่างฆบูพา และเป็นอัจารย์ะบูชาแด่องอค์พระคังปติเทราเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ทวราตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจนนบันนขอเทพบเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายใจของเขาพเจ้านี้ขอนภาพคณพระตาตีครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของเขาพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรเกี่ยการสวดสายใหมดต่อไปบทสวดจุมนงเทวดา สมันตาจักรวาเวิสุทธิลักษณะตุเทวตาสัตวสมังโมลีลักษณาสุสนันตุสักขามอกะทังตะเคียร์คาเมจารุเปคิริสิคาราเตศจันตาลิเควิมานิทิเปรเทจัคามีตาลูกาเนเคหาวัตุมหิเกเตปูมาจะยังตุเทวาฉละทละวิสเมยักขะคานุมนาคาติสันตาสันตนิเกยังมุนิวร์จันังสาธุมบมีสุนันตุธรรมะสวนากาลุอยมะทันตาธรรมะสวนากาโลยมะทันตาธรรมะสวนากาโลยมะทันตาบทสวนนามกลางสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะว่าตัรลาตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะว่าตัวนะครับตัวสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะเพระว่าตัวลาตัวสัมมาสัมพุทธะบทสวดสัตตกิริยาคาถานาทิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปทานาทิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปทานาทิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวะลังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมหุนตุสัปทา บทสวดมหาการุณิโกนาโทติอธิกาคาถามหาการุณิโกนาโทอาศยะสัพปะปนีนังปุเรตวะปัลมีสะพปะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหันตุสัพุปัตตวะมหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพปะปนีนังปุเรตวะปัลมีสะพปะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหันตุสัพุปัตตวะมหาการุณิโกนาโทสุขายะสัพปะปนีนังปุเรตวะปัลมีสะพปะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหันตุสัพุปัตตวะ วสวดมหาสัมมายสุทธเอวัเมสุตังเอกังสัมมายังภควาสกีสุวิหารติกกปีหลุดถูกเสมียงมหาวินัยมหาตาเป็นผู้สังเกตนาสติงปะจามิติพิโคตติหิสัพเพหิวะอารันติหิสัตถหิเจโลวะธาตุหิเทวตาเยปุนนาสันนิปิสตาวันติภควาตังทัสัญญาพิโุทังกัญจา อาตโคจะตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตตะวมติชัยังโคภักวาสเกุวิหารติกะปิรตุสมิงมหาวเนมหาตาเป็นภูสังเขนัตติวัตตาฏิหนีภิกขุสติหนีสัพเพเหวะอรหันติหิีทัสนิหนีจรกลดจะโลกัสาวตุหิเทวตาเยปุยนาสันนิปติตาคงติภควันตังทัศนายภิกขุสังขัญจารณุญมัยมามีมายมปีเยนาภัวาเยนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภัวควตูสันติเกีะเจกคาถาปัสยามติ อะโคตาเทวตาสยะธาปีนามาพลวาปุริโสชมาจิตสมัจจิตตังวาปะฮังปะทาลยะปะทะลิตตังวาปะฮังสมิจเจยาอวะเมวะตุตาวเสตุเทวิสุอัตหิตาภะวัตโตปุระตัวตัวลางสุอัลโคตาเทวตาภะควนตังอภิวัตเตตวะเอกามตังอะตังสุเอกามตังติตาโคเอกาเทวตาภะวะโตสันิเกอิมังอะหังอภาสีมหาสมาโยปวันสมิงเทวคตา เทวกายาสมาคตาอคตมหาอิมังลามสมยังคาากิตายะวะอ布拉ชิตสังคันตีอัลโคอปลาเทวตาพะโคโตสันเกอิมังกระังอภาสตตัตลาภิโคธรรมสังสุจิตังอัตโนอุจุกามังสุปสละทีวานิตานิขันิตาวิถาลียานิลขันติปติตติติอัลโคอปลาเทวตาพะโคโตสันเกอิมังกระังอภาสติจิตวะคีลังจิตวะปริขังอินตาคีลังอหันตามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลราจขุมาตาสุตันตาสุสุนักติ อดโคบาลาเทวตาพะโตสันกีมังคตังอภัสรีเยกิจิพุทธังสรณังคตาสซนาเตคมิสติอวัยยปุมิปะหายะมนุสังเทห์เทวะกายังปะริปุเรสันตินเตอดโคพกวะภิคุมันเตสีเยโเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุทเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคต,ต,ตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขุยอเหตสุงอัติตาปมฏฐานังอรันโตสมาสัมพุทธา เตสัมปีพระวรรณานังเอตตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาเฮงทรงเสยสชาปีภยังเอตตลหิเยปีเตพิขเวอภวิภวิสติอนาคตะมอธานังอรันโตสมาธมุตตาเตสัมปีพระวรรณานังเอตตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเซยสชาปีมยังเอตตลหิอาจิคิสัมิพิคเวเทวกายานางนามานิกิตายิสัมิภิกขเวเทวกายานางนามานิเตสิสัมิภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนัสสาธุกลางมนัสิโกราภาสิสมิติ เอวัมเพนติติโคติปิโคพโตวัจจศวงศ์พระครวตอิตัศววจาสิโลกมุลกัามิยัสาภูมาราสิตาเยสิตาคิลิขบาลังปหิทตตาสมหิตาปุทธุสีหาวาสันเดนาโลมังสาพิสัมพนโอวทาสัมณัสสุทธาวิปัสสนามักนาวิลาปิญโยปัจจสติสวาวเนกปิลวัฒเวตโตมันติสัทา สาบเกสัสนีรเตเทวะกายาอภิกตาเตวิชชาภิคูเตจะตัพมาลุลุงสุตว่าพุทธศาสสนังเตสัมประตูลงยินจนะยินังอมนุสยานะทัศนังอภิเกสตามะคะกุงสันตังอัสสัตาลิงสตังอิเกสานสานังอมนุสยานะมัสกุงอภิเกสตามะกะกุงติสาสภาพุทธะอหุตจัสรพังอภิญญะวะวคิเตมานะเจคุมาตโตมาติยิสัสาซาบเกสัสนีรเตเทวะกายาอภิกตาเตวิชชาภิคูเยวะหังกิตาจิสามิเคลหิอนุปุปะโส สัตสหัสวายะคาภูมากปิตละวัชวาอิทธิมโตุจิติวันโตุนละมโตุยัสสินสมสสสสสโธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมาติวะนังจะสาหัสาเหมาวักตายะคานังโตนิโนอิทธิมโตุจิติวันโตุนละมโตุยัสสินมโธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมาติวะนังสัชกิลาติสหัสายะคานังโตเนโนอิทธิมโตุจิติวันโตุนละมโตุยัสสินมโธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมาติวะนังอิติเตโสลฬสหัสส ศาสดาสายะัขานันตะวันนี้นอิทธิมโตจิติวันตัวน้ำวันตัสสศศิโนวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสมติมุนางเวสามิตาปัจสดาสายะัขานันตะวันนี้นอิทธิมโตจิติวันตัวน้ำวันตัสสศศิโนวัฒนาภิกขมงภิกขุนังสมติมุนางกุมภิโรและชะกานิโกเวปุนาสานิเวสศนางเพนโยนังสัตตสาสังยะกขานังปัยุโลปัสติ ปุมพิโรจนและชัก pues ีโกทบปาคาสมิต nah ิมวนังปุริมจัติสังราชาสัตตะลโทปัสสาสติการทันังอธิปติมหาราชาจสสิโสปุตตปีตสาภาโวลธนานามหาภะพราอิทิมโตชุติวันโตวุนอิทโตยัสสิณุมัมนาภิกขมุงภิกุนังสมิติมวนังทักษิณจัติสังราชาวิรุณนาโฮตัปสาสติกรุพัฒนานังอธิปติมหาราชาจสสิโสปุตตปีตสาภาโวลทนานามาภะพราอิทิมโตชุติวันโตวุนอิทโตยัสสิณุมัมนาภิกขมุงภิกุนัังงสมมิิตน ปัจจิมนจะที ah oh. a, ่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคันังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสาภาโวิธนามามหาภลาอิติมตุลติติมตุลนามตุลยิสัสสิโนมัทมานาภิกขมงภิกุลังสมิติวังผุตละนจัติสังราชาโกเวโลตัสภาาสติยขคนนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตัสาภาโวิธนามามหาภลาอิติมตุลติติมตุลนามตุลยิสัสสิโนมัทมานาภิกขมงภิกุลังสมิติวัง บุรีมาตรที่สังทัตตะละโตตะเกนนะวิรุณหาโกวัจิเมนะวิรูปโคุเวลุอุตระังที่สังจตารเตมหาราชาสมันตาจะโรุสติสาตันทัละมานาอัลทังตุวันเอกพิระเสวะเตสังมายาเมโนสาสาอาคูจะนิกาสะธามายาคูเวนทุเวนโทวิภูจะวิภุโตสหจะนันโขกมัสเสโทจะกินมันทูนีมันทุจะปนาโทโอุาปัญโยจะเทวาสุโตจะมาเทลิจิตาเซโนจะกันทัพโหนนโรยชาจโนสภู อาคูปัญจสิโคจีวะติมพารูสุริยวัชตาอิตจันเดยจลาชานคันทภาสหะหลักชุพิโมธมนาพิกมุงพิกนังสมิติมวนังอาทักคูนปัสสานาคาเวสราสหะัจกาครมัสตัลาอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาสตาลตาจะอาคูยาคาเจสสิโนเอลวาโนมหานโคโสปะคะปุบสมิติมวนังเยนะคะรลเชีสาสหานันติติพาทิชาปกีวิสุจักคูเวหะยัสเตวนาวัชปตตาจตลาสุปันาอิติเตสนามังกภาพันตะทา นาคาอาชาณมาศิสุปนันโตเขมามะคัสิพุทโธธนหาหิวัจหิพู้หจันตานาคาสุปนาสนามักังสุพุทธังชิตาวชเชหัตเถนะสมุทังอสุลาสิตาภาตโลวาสวาเสติทิมโตยัสสินโนกะละกัญชามหาปิสมาอสุลาสนะเวขาสาวิปเจติสุจิติจปาหาลาโทนโมจีสหสัตัญจะาภริพุตตนังสเปวิโรจนามกาสนะหิตวาภลิงเสนังลหุปะโมขมุงสมิจตานีพัตเตปิภิกุณังสมิติโมนัง ทพโอจะเทวาปทวีจะเตโชวายุตถาขมุงวรุณาวาลุณาเทวาโสมจะเจสาสหะเมตตากรุลนาคยิกาอภูเทวาเนศติโนทัศเตทัศตากายาสเพนตตะวนีโนอิติมโตจุติวันโตวันนาวันโตเจศศิโนวรานาภิกมุมพิกุณังสมาติมมนางเวทูจะเทวาสหลยจะอัสมาจะทุเยยมาจันทัศสุวานิสาเทวาจันทัศมาคูปุรักขิตาสุยสุวานิสาเทวาสุยมาคูปุรักขิตานัขตานิปุรคกขิตวาอาคุมันตะวาลาหะกาวาสุนังวาสโว เจโทสกุปะฆาปุลินเโทสัตติเตสัตถากายาสเพนตวันิโนอิติมตุจติวัมตัวนัมตัวยนสัตสินโมธมนาภิกขมงภิกุลังสมาติมุนังอาทะโคสหะปูเทวาชละมัคคิสีขาลิวะอริตกาเจโรชาจโอมาภูพาติภาสิโนวัลุณาสหธรรมาะเจจุตตาจจนิชกัสโซเลยะลุจิลาอาคูอาคูอัสวรนิสินทัสิเตสัตถากายาสเพนตวันิโนอิติมตุจติวัมตัวนัมตัวยนสัตสินโมธมนาภิกขมงภิกุลังสมาติมุนัง สมานามหาสมานามนุษสามนุษย์สุดมากิทธาปาสุติกาอคูอคูมนุษ,นษ,นษ,นษยบาุติกาอธาคูฮัลโยเทวาเจจโลหิเสวาสิโนปัลคามาปัลคาอคูเทวาวิกัสสิโนทัสสิเตทัสสะทากายาสเพนัตตวานิโน อิทธิมตุจิติวันโต,น,ตนาวตุยศิโนวัฒนมราพิกกมุงพิกนรงสมิติวันังสุาขากาลุมหาอาลุนาอาคูเวคันอาาสหอตคาโอทา,าอตคายาฮา,า,โา,าโปมาโมคาอาคูเทวาวิจขนาสทามต่างลักชามิสกาเจเจสินโนท่ายังอาคาปัญโนโยทิสาอวิสติทัศเตทัศธา,ากายาสเพนตเวินโอนอิทธิมตจิติวันโตนาวตุยสิโนวัฒนบรรพิกกมุงพิกนรงสมิติวันังเขมิยาดุสิตายามากตะกาเจเจสินโนส,สัมพิตรกาลามาเสธาจตินมาจะอาสวา นิมาแลสัจจิโนอัคูอัตถคูปะละนิมีตาทัจเทสะตากายาสเพนันตะวันนิโนอิติมโตจิติมตนามตูจัตสัจจิโนมรัมนานาบิคมุบิกขนาสัมติมนังสัจเทเทเทวะนิกายาสะเพนันตะวันนิโนนามวัเยนะคันยุงเยจันเยสจิสาสหะปุวิติชาติมขิลังโอทาตินามนาสวังทัคเมาขตะลังนาคังยันทวะอสิตาติตังสุภามปะละมัโตจปุตตะอิติมโตสหะลานังกุมาโลติโสจะโสปะขาสัมติมนัง สหัสพามะโลกาณังมหาปมะพิติทติอุปปันโนชติวัตโตภิสมะกโยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอภูปจิกวะสวัตติโนเตสันจัมัะจตอาคาหะลิโตบริวาริโตเตจัตสภะอภิกันเตสินเตชเบสพามะเกมลเชนะอภิกามิปัสสะคณะหะสัมมันทิยังเอตคณกนนะหะตันัะทะลเกนะวันทมัตโตสมันตาบริวาริทะมาวุบรุจิตาโคจินังอิติตระมหาจินโนกนะหาสีลังอเปสจิปนินาตาลามะหันจักรสรังกันวา อตวานาพีระวังยะธาปวุสกูมิโคทัตันโตสวิจโูตัธาโสปยุทาวติสังกุตโตอสยัม segregated. วเซสัญเจสะพังอภินยยะวะกิโตวานาตะคูมาตโตมันตยิสัธาทาวเกสะนิรติมาลาเสนาภิกันตาเตวิจฉาภิโกทีจะอตมกัลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาลคีปะกามงเนสังลุมปิติสยุงสเพวิจฉิสังฆามาภิยะจิตาเยสัสสิโนโมทันติสาโพเตจิสาวกาเตชานิสุตาตี วัดส่วนวทสวนจุลชัยปรละกสนโมมีพุทธเตยะสารัตตะยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานาลายะปะละเมสุราสติพัมมาะอินราจัตจะมตุโรกาคัมพีรักกาสมุตาโูตุงคัางกาจัสภามะชัยะประสิทธิพวันทุเตชัยชัยยะทัลลธิ ทะรณีทะรณีอุทธิอุทัีนาทินาทีชยชยะขคนระตนละนิสัยนิไรใสเศนะเมรุราชะพนนัชีชยาชยะคำพีละโสมพีนาเคีนทนาคีปิสัจจภูตักกาลีชยาชยะทุนิมิตาโลกีชยชยะสิงคีสุตาธานโมุชาชยชยะจันปฏินาขคุณละขันโตกชยชยะข้ชคนนตุลมอุสุกะ ลักุชงสีหะพยาคทีปาชฉยชฉยวุณะมุขะยาตาจิตะจิตะเสนารีปุณะตุตินารดีชฉยชาเฉยสุขาสุขาชีวีเฉยชาฉยะธรณีตะเลสถทาสุชยาะฉยชาฉยะธรณีสันตินทาชฉยชาฉยมังกราตลัญยาภรวะคเขตฉยชาเฉยวุณะยะเคฉยชฉยลักขเสสุระพุชาเตชา ชยชยพมเมนตัศนาชยชยราชาติราชสักชัยชยชยบัตวิงสัพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธตาวังชยชยมหิสุโรฮโรฮารินเตวาชยชยพัมาสุรโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปโกจนทิมาลวิอินโทจเวนักเตโยจะกกูเวโรวะลูโนปิจักคีวายโยจักปะุนหวกุมาโลตตะลตะโกอัฏฐาราสามหา เทวาสิธิตาปัสสะอาสโยอิสิโนสาวกาสภาชยะรามุควตุเตชยะธโมจะสังโคจัสทศบาโรจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสติพรุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสุนตุเตชยยะมังคะลัง ชโยปิพุทธสัจสิลิมโตอยังมรสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพมะคนามเฮสิโนชโยปิพุทธสัจสิลิมโตอยังมรสะจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาอนทะคนามเฮสินโนชโยปิพุทธสัจสิลิมโตอยังมรสัจัปปปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถา เทวคณาเมเฮเซโนชโยปิพุทธัาสิริมาโตอายังมรสาจะปปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตาสปันนะคณาเมเฮเซโนชโยปิพุทธัาสิริมาโตอายังมรสาจะปปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตานาคคณาเมเฮเซโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอยังมรสาจะปปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตาสปันนะคณา มหิสิโนชยันโตภริยาโมเลสกยญนังนาทิวัตโนเอวังตวังวิเชโยมหิเชยสุเชมังคะเลอภพราจิตตะวันังเกสีเสปทวิปูคะเลอปิสิเกสัพพุตรังอาคาปโตภมุลติสุนักตังสุมังคะลังสุปปะตังสุมิจิตังสุคนสุมุโตุเจสุยุทังพมจริสุปตะกินังกายกรรมังวัจกรรมังปตะกินังปตะกินังมโนกรรมังปนิสิติปตะกินาปตะกินาดิขตะวานปันเตเตปตะกินี เตอัตาลตาสุกิตาวิรุณหะพุทธศาสนีอโลคาสุกิตาโงตะสหสภิยะติภิสนันตุปนโตเยเทวะอสเมิงทานีอธิกตารติขาุยตัสสุนตุสุกิตาหุนตุสปพตตาละขันตุสปัสสันนังละขันตุจินละสาสนังยาคาจิปัตนาปัตนาเตสังสเพปูเรนตุมโนลธายยตะกาลีปวัสสตุ วัดสังวัดาวัลาหากาวลูกาจุปวาเตสังนิวาลินตุจะสัพพะทากายะสุขังกิตตะสุขังอรหันตุยะธาละหังเบิสวดธรรมะนิยามสุตังเอวามีสุตังอีกังสำมยังเพราะว่สวาสัาธิยังวิหาทิติจิตตวณีอานาทกกะบินทิกะสะอ,อัลเมตระโคภะควะวาพิโุอมัมติสิพิโควติพัตติติภิโคโกตูจะทรงภาวะอิตะทว,วจา อุปัสาวะพิกเวตถาคตาังอนุปาัสาวะตถาคตาังทิตตาวะสาสตุสมาิตตาสมานียามตาสเพสังขละอนิจติตังตถทาคโตอภิสามพุชติอภิสมิตติอภิสามพุจิตวะอภิสมิตตวะอจิคติเนเสติปัจเปติปัาเปติปิวัติวิติวิภัชติอุตตนิกโลติสัเพสังขละอนิจติอุปัสาวะพิกเวตาากตาังอุปปัสาวะตถากตานังทิตาวะสาสตุสมาิตตาสมานยามตา สเพสังาราตุขาติตังตถาคตโตอภิสมุจติอภิสมิตติอภิสมุจิตวะอภิสมิตวะอจิกติเคเสติปัญจปิปติปัสสะเปติวิบารติวิปชติอุตนีกรติสเพสังาราทุขาติอุปาทาวาภิกวีตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุสมัติตตาสมนิยามตาสเธรมาอนตตาติตังตถาคตโตอภิสมุจติอภิสมิตติอภิสัมุจิตวะอภิสมิตวะอจิกติเทเสติปัะเปติปถาเปติ ว<ฤ>ิว <S S ัลติวิปัชติอุตตณีกโรติสัพเพธรรมะนัตติอิทัมโมจะปะควะตัมมนาติวิคูภะวโตภจิตังกมินันตุนติโมสดภเทกาลตนะคาถาอติตังนานะวาขเมยะนาปฏิกังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ผงวงสสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาทัดตีจำประเฮนตังอปัสสังจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจัก โยธรรมังตถาตถาพิปสัสสีอสังเฮังอสังกูปังสังวิทามะนุพะูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้น,น,นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียงคามแกนเขาควรพกบุญหละการเช่นนั้นไว้อาชจวะกิจจมาตะปังกฏัญญามนันังตเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความใจไหมพรุ่งนี้อานิโนสังฆาอันตนามหาเสนามัจจุนาพอการปัดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสยมามากยังไม่มีสมบัติเราเยวัยาวางวิหารลิมาสาปิงอโหระตะมะตันติตัง ตังวีปเทกาลตุตติสันโตอจิคาเตมุนีมุนีผู้สงบยมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดการทั้งวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงระทีเดียวก็น่าชมเบสวดธรรมะสังเวทพระเวคณะสเพสังขารนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดึ้นแล้วดับไปและมีแล้วหายไปสเพสังขารลูกคาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกตนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภะธรรมาอน,านัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งพวงทั้งที่เป็นสังขาดและไม่ใช่สังขาดทั้งหมดทั้งสิ่นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตุลังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณนังความใจเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายา มันตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานงเมชีวิตต่างชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอันนี้จะตงชีวิตของเราเป็นของไมเที่ยงมรณะเมนี้จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวนที่จะสังเวชอายังกาโยอกิรันร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนคันปสัสจาวิญญาณคุณโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสติจากมันทับปัลวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงกลังอีวะพดูตังว่าทนไม้และท่นเพ่นนรัตสังขาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัสังขารหลากสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเราอุปเทวะทมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิรุชันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปัสมุสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุ่างยิ่งสเพสตาวัณติจักรสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่วันนี้สุจักมลริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวะหังมดิซามีเราก็จะตายอ,อย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีเอตาสังสยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลยบทสวดเมตตาอย่างกินติอย่างกินติโกศลังกามะตเพหิปฏิหิกระตังปุญญโนอนุโมทันตูตุนันตูโพโตเลเท,ทวะอัสมิงทานีอธิขตาติขายุตตารัตส,สัตาหงตุสุกิตาหงตุตุคาปมุญจนตูอัสาปิตา สุกิตาคุณตุกตุคาปรมุญจันตุสเพยติกาสุจิตาคุณตุกตุขาปรมุญจันตุสเพอยติกาสุจิตาคุณตุกตุขาปรมุญจันตุสเพปิสาสเพยยคาสเพเปตาสุจิตาคุณตุกตุขาปรมุญจันตุสเพอจาริยุปชายะสุจิตาคุณตุกตุขาปรมุญจันตุสเพนักัตตาสุจิตาคุณตุกตุขาปรมุญจันตุสเพเทวาสุจิตาคุณตุตุขาปรมุญจันตุสเพสามะตีนังสมิชันโตปุสโดภูชาวลุงโพทวด นโมโพธิสัตโตอคติมายะอติอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวานโมโพธิสัตโตอคติมายะอิติภะคะวาบทสวดปฏิทานนคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิรีตูเบกะเลพุทธเตลีเตียงเตียงตะธรรมทานเนภพพลตุปุจิตาสติเงกลงเตถาวิหารละมณทะเลเทลาเจมัชฌานนวคาเจพิโกตาลามิกาธนวติอุปัสการขมาเจติธานิขมาเจอิสลา สปานาปูตาสุจิตาพุนุเตชาลากุชายปิจาสัมอัสมภวาตังเีราชตาอัทโวปปาติการิยานิกังธรรมวลังปิเตสเพปิทุกขะสัรตุสังขยังสตุกิรังสังธโมโธรรมสลาจปุกลาสังโฆโงตุสัมโควะอัสญัยะจิตายะจามเหลัขันตุสัตธโมสเพปิธรรมจาริโนวะทิงสัมปปุยยามะธรรมิอริยปเวทิเตปัจานาโตุสเพปิปนโนอุตสาสนี สมาลทารังปวิกันโทกฤลิวุวัตตุอุทิภาวยะสัตนังสัมมิตังนิตุเมทั้นเงมาตาปิตาจัตตะรังจังลักขันติปุตตะังอิวังธรรมเณะราชโนประชังลักขันตุสัพพทาบทสวดเทวตาอุโยชนัคถาตุขขาปิตาเจนิตุขาพยาปิตาเจนิพยาโสกาปิตาเจนิโสกาขุตุสัพเพปิปัญโนเอตาวาตาจะม่หิหิธรรมธรรม วุญญาตสัมปทังสัพเพเดียเทวะนุโมทันตุสัพพะสัมปิตติิยาธานังและทันตุสัพพายาสีลังหลักันตุสัพพทาพรหมนาภิรตตาขอตุข้าเจนตุเทวตาคาตาปุสสุมังคละคาถาขนตุสขนตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัพเทวตาสัพพุธานุภาเวนัสตูตีขอตุนี้ลัมตลังขนตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัพเทวตาสัพพธัทมานุภาเวนัสตูตีขอตุนี้ลัมตลังขนตุสัพพังสุมังคลังหลักันตุสัพเทวตาสัพพสังคานุภาเวนัสตินตุนีขัง าพิพุทธาภร ا พตาปฏิกนตยังพลังอันตันตติจนะราคามันมีสัพโตพิพุทธาภ ل พตาปฏิกำรนัจยังพลังอาลันตันตัิเจนะราคามันมีสัพโตทพิพุทธาภ ل พตาปฏิกรนัจยังพลังอันตันตัิเจนะราคามันมีสัพโต ตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอนันตนันจติเจนะละห้าวันมีสัพปะโซตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอนันตนันจติเจนะละห้าวันมีสัพปะโซตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอนันตนันจติเจนะละห้าวันมีสัพปะโซตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอนันตนันจติเจนะละห้าวันมีสัพปะโซตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอนันตนันจติเจนะละห้าวันมีสัพปะโซตพิพุทธาภลปตาบจิกานาจะยังพลังอานันตนะิเานมันจ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดตารดยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าขูดทิศถวายเป็นพระราชโยคุสมเด็จสมเด็จพลังย่าเศรษฐกิจพระบรมราชินีนาถและพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธเดชสุสวรรคารายขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก่ข้าพปลอดภัยจากทุกสลบรูกภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพบรรเททอมคำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขอได้มีเก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระธรรมสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความยีงาหตลอดกาลนานจิตังขอเทเทวดาทั้งหลายผูได้อนุรานาสาทุกการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธประสานพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลให้ไปสู่วัตถุมงคลพระบิดาโยธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเราลองถึงวัตถุมงคลทั้งสงนี่สามถึงมูลนิยมจัดัางเคลื่อนให้เพียมได้วผู้ทานุภาพเทวานุภาพละ้ทิศทางอันศักดิ์สิทธิ์อนวยผลให้เป็นสิ่ิมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประ you <laughs>